สวัสดีค่ะ หมอฐา Romrawin นะคะ วันนี้หมอฐาจะมารีวิว Update โปรแกรม Ultraformer รุ่นใหม่ค่ะ New Ultraformer MPT เนี่ยต่างจากรุ่นเก่ายังไงนะคะ เรื่องที่ 1 ก็คือเทคโนโลยีค่ะ เป็นเทคโนโลยี Micro-Pulse Technology คือส่งพลังงานลงไป 400 กว่าจุดใน 1 ช็อตที่ยิงลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นจะได้พลังงานที่เข้มข้นขึ้น ได้ผลมากขึ้น แล้วก็ผลลัพธ์จะอยู่นานกว่าทำครั้งหนึ่งเนี่ยถ้าทำได้ตามลักษณะที่ถูกต้องในจำนวนที่ถูกต้องเนี่ยสามารถอยู่ไปได้ 8-12 เดือนเลยค่ะ ข้อ 2 ก็คือจะมีหัวแบบใหม่ที่เรียกว่า Ultra Boost นะคะ ก็คือส่งพลังงานลงไปเป็นวงกลมค่ะ วนๆไปรอบๆ จะมีข้อดีก็คือสามารถเก็บงานผิวได้ละเอียดกว่าค่ะ พวกพื้นผิวที่เรียบๆเนียนๆเนี่ยค่ะ จะได้ผลดีมากยิ่งขึ้นค่ะ อันนี้ก็เป็นหัวที่ส่งพลังงานเป็นวงกลมนะคะ circular โปรแกรม Ultraformer MPT เนี่ยค่ะเหมาะสมกับใคร ก็เหมาะกับคนที่อยากจะลดริ้วรอยทำให้ผิวเรียบเนียน เหมาะกับคนที่อยากจะยกกระชับผิวหน้า โดยที่ไม่ใช้เข็ม อยากจะให้มีกรอบหน้าคมชัด โดยที่ไม่ต้องเจ็บตัว แล้วก็เหมาะกับคนที่อยากจะสลายไขมัน โดยที่ไม่ต้องใช้เข็มค่ะ การเลือกใช้ Ultraformer เนี่ยนะคะขึ้นอยู่กับคุณหมอจะประเมินนะคะ ไม่ใช่ว่าทุกคนมาทำเหมือนกันหมด ถ้าเป็นคนที่ผิวบอบบาง ไม่ได้เป็นผิวที่หนาๆ เราก็จะใช้หัวที่ไม่ต้องมีความลึกมากนักสำหรับคนที่ผิวหนาๆหรือมีไขมันเยอะเราก็จะเลือกใช้หัวที่มีความลึกแตกต่างกันไปค่ะ Ultraformer เนี่ยมีความลึกของหัว applicator เนี่ยหลากหลายแตกต่างกันขึ้นอยู่กับว่าต้องการแก้ปัญหาในจุดไหนนะคะ อันนี้เป็นหัวตื้นนะคะ 1.5 มิลก็ใช้สำหรับริ้วรอยตื้นๆ พื้นผิวเรียบเนียน หัว 2 ก็เป็นหัวที่ใช้สำหรับปัญหาตื้นๆเหมือนกันนะคะ รูขุมขน ริ้วรอยรอบตาหน้าผากนะคะ หัว 3 ก็สำหรับริ้วรอยที่อยู่ลึกลงไปทำให้ผิวหน้าแน่นขึ้นนะคะ หัว 4 ก็เป็นหัวที่ลงลึกไปถึงชั้น SMAS ก็คือชั้นของเนื้อเยื่อที่พยุงหน้าเราไว้ ก็จะช่วยทำให้หน้าเรายกกระชับขึ้น แล้วก็ทำให้กรอบหน้าคมชัดขึ้นค่ะ หัว 6 นี่มีความลึกที่ลึกลงไป เพราะฉะนั้นก็เหมาะกับพวกไขมันลดไขมันที่บริเวณเหนียงนะคะ จะทำให้บริเวณนั้นเนี่ยไขมันลดลง ผิวที่บริเวณเหนียงก็จะดูกระชับขึ้นค่ะ หรือความลึกที่ 9 หรือ 13 มิล เราก็จะใช้ลดไขมันที่บริเวณลำตัว ในความลึกอื่นๆ ก็ใช้กระชับผิวที่ลำตัวได้เช่นกันค่ะ ความที่รู้สึกเจ็บน้อยหรือไม่เจ็บเนี่ยนะคะ หลายๆคนอาจจะคิดว่ามันเป็นผลเสียหรือเปล่าทำแล้วอาจจะไม่ได้ผลหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ เพราะว่าเทคโนโลยีเนี่ยถูกสร้างขึ้นมา เพื่อที่จะทำให้ความรู้สึกสบายกับคนที่มารับบริการ แต่ให้ได้ผลที่มากขึ้นด้วยซ้ำไปค่ะ เพราะฉะนั้นทำโปรแกรม Ultraformer เนี่ยจะได้ผลดีแค่ไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับปัญหาของแต่ละคน แล้วก็ขึ้นอยู่กับคุณหมอวิเคราะห์ แล้วก็ใช้เครื่องมือให้เหมาะสมกับปัญหาได้แค่ไหน ต้องร่วมกันทั้งสองฝ่ายค่ะ คราวหน้าหมอฐาจะมา Update เทคโนโลยีใหม่ๆ แบบไหนอีก โปรดติดตามหมอฐา Romrawin นะคะ